ลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้ ดาวประจำตัวโคจรเป็นมหาจักรนะครับ แล้วก็จะเข้ามาเป็นเกษตร แต่ก็จะเผชิญกับพระราหู ที่เล็งลัคนาอยู่ มีความหมายอย่างไร ในเรื่องที่ดีมีอะไรเข้ามาบ้าง ในเรื่องที่ร้ายแก้อย่างไร ก็มาดูการโคจรของดาวที่จะส่งอิทธิพลในเรื่องต่างๆนะครับ ร้ายก็มีวิธีแก้ไข ดีก็มีวิธีเสริม ชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม 1:03 น.โคจรเข้ามาเป็นมหาจักรแต่อยู่ในเรือนภพวินาศ ถึงวันที่ 17 สิงหาคมเข้ามากุมลักษณ์เป็นเกษตราธิบดี มีความหมายว่าอย่างไร ในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพระอาทิตย์ ใน ราศีกรกฎเป็นมหาจักร แปลว่ามีเรื่องที่จะต้องเหนื่อยหน่อย กับภาระหน้าที่การงานหรือกับคนที่อยู่เบื้องหลัง อาทิตย์คือตัวคุณเมื่อเป็นมหาจักรในภพวินาศเนี่ย ส่วนดีมีส่วนเสียมี ถ้าใครที่ทำงานเบื้องหลัง เป็นแบ็คหรือไปดำเนินการจัดการใดๆอยู่ ที่อาจจะเป็นความลับอยู่เบื้องหลัง พวกนี้ถือว่าเด่นมาก นะจะทำให้มีลาภมีผลมีเงินมีทอง มียศมีตำแหน่งนะครับ แต่ขณะเดียวกันดาวการเงิน คือดาวพุธและเป็นดาวแห่งโชคลาภวาสนา ก็อยู่ที่ภพวินาศ เขาจะเสริมกันเรื่องการทำงานเบื้องหลัง การวางแผน และการได้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเกื้อหนุน อันเนี้ยจะดีต่อดวงชะตาที่สุด ในช่วงต้นเดือนที่จริงก็ตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 17 สิงหาคม แต่ว่าดาวพุธเนี่ย ก็โคจรวิกลคติ ส่วนใหญ่เรื่องของรายได้ลาภผลเรื่องของการเงินจะเป็นไปในเชิงลบ จ่ายมากกว่าที่จะได้รับ ส่วนที่จะได้รับก็ยังหวังอยู่ ยังไม่ได้ในตอนนี้ยังรอ แต่พอกันยายนนะ 15 กันยานะ เด่นมากนะครับลาภผลเจริญรุ่งเรืองดีมาก แต่ในเดือนสิงหาคมนี้ถึงวันที่ 30 เลย พุธดาวการเงินรายได้ ดาวลาภผลยังอยู่กับ การใช้จ่าย ยังอยู่กับการสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นใช้จ่ายเงินทองให้ระมัดระวังกันนิดหนึ่ง แต่ขณะเดียวกัน ดาวที่โคจรอยู่ในภพลาภะเรือนพุธ จะมีอยู่3ดวง คือ ศุกร์พฤหัส ดาวเคราะห์ ส่วนที่ไม่ใช่ดาวเคราะห์ นะก็คือพระเกศถือว่าสุญญากาศแต่เข้ามาเสริมก็นับว่าดาวเขาเรียกว่าดาวพระเกศนะครับ3ดวงนี้จะมาเสริมเรื่องลาภเรื่องผล ก็ต้องไปดูว่า3ดวงนี้เป็นใคร ดาวศุกร์คือดาวภพสหชะ เพื่อนพี่น้องสังคมการติดต่อการสื่อสารการเดินทางการตลาด มาเป็นจุลจักรในภพลาภะ ก็อาจจะให้ลาภให้ผลแต่อาจจะน้อยหน่อยนะครับเขาเป็นจุลจักรไม่ใช่มหาจักรแต่ต้นเดือนเนี่ยมหาจักรนะครับ ถือว่าดีนวางดีต้นเดือน1 ถึง 4สิงหาคม ดาวพระศุกร์ ให้คุณต่อดวงชะตา นะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะได้ลาภลอยเพราะเพื่อนพี่น้องการพนันการเสี่ยงโชคตามเพื่อนพี่น้องไปมีโอกาสสำเร็จนะครับ แล้วทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวภพปุตตะ มาอยู่ในภพลาภะ เกตเข้าร่วมแก้เคล็ดนิดหนึ่ง มีเงินมีทองทำบุญกับสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์ มีเงินมีทอง ทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือ ดีที่สุดคือการใส่บาตรทำบุญส่งเสริมพระหนุ่มเณรน้อย สืบอายุพระพุทธศาสนาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลีนะครับก็เป็นกุศลแล้วกุศลนั้นน่ะก็จะช่วยเสริมลาภเสริมผล อันนี้คือพฤหัสเป็นประเกษตรร่วมกับดาวพระเกตในภพลาภะให้ก่อนแล้วจะได้ แล้วที่สำคัญดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวภพมรณะ ภพมรณะหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลเรื่องของความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณวัดวาอาราม และก็เรื่องของต่างประเทศ เป็นเกษตรในระหว่าง ตั้งแต่เริ่มต้นเดือนไปจนถึงวันที่14สิงหาคม การทำบุญทำกุศล จะเห็นผลเป็นลาภเป็นผล ทำบุญกับพระสงฆ์เจ้าวัดวาอารามต่างถิ่นต่างประเทศดีมากนะครับ ช่วงกลางเดือน14เป็นต้นไปพระฤหัสบดีจะเข้ามาเป็นเทวีโชคในภพสุภะ ก็แปลว่าได้ลาภได้ผลจากการเกื้อหนุนของ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และฝีมือตนบุญกุศลที่ตัวเองสร้างด้วยพฤหัสเป็นเทวีโชคเดี๋ยวมาเองเดี๋ยวได้รับเองไม่ต้องร้องขอ เพราะฉะนั้นดาวพระฤหัสบดีดาวพระศุกร์และพระเกตุเสริมกัน แม้ว่าดาวลาภะจะตกภพวินาศและโคจรวิกลคติก็ตาม แต่อาศัยบุคคลอื่นอาศัยคุณงามความดีอาศัยฝีมือผู้ใหญ่จะเกื้อหนุนนะครับอันเนี้ยราศีสิงห์ เรื่องเงินทองเรื่องรายได้ แล้วอาทิตย์ เป็น มหาจักรอยู่ในภพวินาศ เช่นนี้เนี่ย จะให้ผลเสียรุนแรงหรือไม่อยู่ที่พื้นดวงชะตาด้วย พื้นดวงชะตาใคร มีมฤตยูรับก็พึงระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องเลือด เส้นเลือด นะครับในส่วนของสมอง สายตาหัวใจ ถ้าใครมีราหูรับอยู่ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องคดีความ มีปัญหาเรื่องของคู่ครองคนรักและโรคภัยไข้เจ็บ รับอยู่ที่ราศีกรกฎหรือที่ราศีมังกรก็ตามนี่คืออาทิตย์จะให้โทษนะครับแต่ถ้ามีดาวพฤหัสรับ พุธศุกร์รับ เป็นเรื่องที่ดีแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเกื้อหนุนหรือทำงานเบื้องหลังประสบความสำเร็จดีเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จนี่คืออาทิตย์มหาจักร แล้วอาทิตย์ย้ายวันที่17เข้ามากุมลัคนาเป็นเกษตราธิบดี แม้ว่าอาทิตย์แสงจะริบหรี่เพราะอิทธิพลของพระราหูเป็นดังแสงหิ่งห้อยเลย จากทุกๆปีนะอาทิตย์เข้าเป็นเกษตร ราชสีห์เถลิงบัลลังก์ อาทิตย์แก่กล้า ส่องแสงมาให้พืชพันธุ์งอกงาม แต่ปีนี้ อาทิตย์เจอราหู ราหูเข้าเป็นเกษตรที่ภพปัตตนิ เล็งลัคนาแล้วก็อาทิตย์เข้ามาเกิดคราดในดวงชะตาเต็มๆแต่ อาทิตย์เป็นเกษตร คำว่าเกษตรแปลว่าความเข้มแข็งแปลว่าบ้านเรือนตัวเองแปลว่าเสถียรภาพ แต่ราหูก็เกษตรนะ แต่ราหู ไม่ได้ให้คุณในตอนนี้ ระหว่างอยู่ที่ภพกรรมะ ผลจากพฤติกรรมการกระทำภาระหน้าที่หรือสิ่งที่ตัวเองทำเป็นอาจิน จะทำให้เกิดความเสียหายก่อโรคก่อภัย นะครับ อาทิตย์จะดับเรียกว่าคราด สุริยคราสจะเกิดขึ้นวันที่ 20 21ก็ประมาณ สุริยคราสตามธรรมชาติจะเกิดขึ้นเมื่อดาวจันทร์เข้ามากุมกับอาทิตย์สนิทองศา วันที่ 22 กลางคืนเช้า 23 เดือนสิงหาคมเกิดสุริยคราส อันนี้เรียกว่าคราสตามธรรมชาติ แต่ก็เป็นคราสในดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ ระวังที่สุดตอนนี้ วิบากกรรมใดที่ทำไว้จะได้รับผลโรคภัยไข้เจ็บจะเกิดขึ้น แล้วก็ ผู้ที่เป็นคู่คดีความ หรือผู้ที่เป็นคู่ครองคนรัก จะก่อปัญหาให้ ทำให้เกิดความเสียหายบางอย่าง หรือสิ่งใดที่ตัวเองทำต่อเนื่องสะสมเป็นการทำลายสุขภาพตัวเอง ก็จะส่งผลเสีย อันนี้คือช่วงการเกิดคราด แต่ทีนี้ อาทิตย์เป็นเกษตรความเข้มแข็งก็ยังมี แม้จะเป็นแสงหิ่งห้อย เมื่ออาทิตย์ให้คุณต่อดวงชะตามาก คือช่วงอาทิตย์ย้ายใหม่ๆ เข้ามากลุ่มลักเป็นเกษตร ณวางอาทิตย์จะเข้ามา อยู่ที่ราศีเมษภพสุภะ คือดาวอาทิตย์ เป็นมหาอุดแปลว่ามีพลังมาก ยิ่งใหญ่มาก ยศใหญ่มาก อาทิตย์ทรงพลังเต็มที่ ตอนนี้อาทิตย์แก่กล้าตัวคุณเข้มแข็งนะครับ อยู่ภพสุภะหมายความว่า ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ จะได้กัลยาณมิตร แล้วก็ อาทิตย์อยู่ภพสุภะ คือคุณงามความดีที่คุณทำไว้จะปรากฏผล อาทิตย์อำนวยผล แล้วในช่วงนั้นเนี่ยดาวพระอังคารนวาง ก็จะเป็นเกษตรในภพสุภะด้วยนะครับ ความเซอร์ไพรส์เรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เรื่องเร่งด่วน เรื่องการแข่งขันมีมารับไว้อย่าปฏิเสธ เพราะนั่นคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคุณ อังคารร่วมกับพฤหัสบดีที่เป็นเทวีโชคในนวาง อังคารมาตั้งแต่วันที่ 14-15 สิงหาเป็นเกษตรนวาง พฤหัสเข้ามาวันที่ 14 สิงหา จนถึงวันที่ 30 เป็นเทวีโชคในนวาง อาทิตย์เข้ามาด้วยในวันที่ 17 18 19 3 วันเศษ เป็นมหาอุดคู่กันแบบนี้ นี่คือช่วงเจริญสูงสุดของลัคนาราศีสิงห์ ในเรื่องของฝีมือ คุณงามความดี การได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านนะครับ เนี่ยวันที่ 14 สิงหาคมเป็นต้นไป นะแล้วก็ช่วงอาทิตย์เข้าเป็นมหาอุดก็วันที่ 17 18 19 นะครับแต่พอถึงวันที่ 20 21 22 23 เนี่ย อังคารจะย้ายเข้ามาที่ภพกัมมะ มาเจอพระราหูดาวปัตตนิที่เป็นนิจอ่อนกำลังอยู่ แล้วก็อาทิตย์จะมาร่วมด้วยช่วงนี้ต้องระวังพฤติกรรมการกระทำตน หลงในคำป้อยอหลงในยศอำนาจประมาทพลั้งเผลอ เสียหายได้ อาจจะถึงขั้นเรียกว่าตกจากตำแหน่งได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่อาทิตย์ดับสนิทแสงหิ่งห้อยก็ไม่มีนี่คือช่วงที่อาทิตย์สนิทองศากับพระราหูในภพปัตตนิ จะถูกครอบงำโดยคนอื่นทำให้ตนหลงกระทำผิดระวังไว้ วันที่ 21 ถึง 23 สิงหาคม ไม่ดีนะครับอย่าหลงคำคน อย่าใจเร็ว แล้วก็อย่าร้อน พ้นผ่านได้ หลังจากนั้นอาทิตย์ให้คุณต่อดวงชะตา วันที่ 24 ถึง 27 ราชาโชคในภพลาภะ มีแต่ลาภมีแต่ผลมีแต่โชคมีแต่ชัย นี่คืออาทิตย์เกษตรยาวๆไปจนถึง วันที่ 17 กันยายนนะครับ ทีนี้เมื่อดาวการเงินและลาภะคือดาวพุธถอยหลังเช่นนี้ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องรายได้ลาภผลอาจจะมีปัญหาแต่มีดาวอีกดวงเข้ามาทดแทน คือดาวพระอังคารเป็นมหาจักรในภพการเงิน เกี่ยวข้องกับเงินลาภผลก้อนใหญ่ แต่อังคารก็โคจรเล็งกับดาวพระเสาร์ในภพมรณะด้วย อันนี้ก็มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังกันสักนิด ว่าถึงดาวพระอังคารซะก่อน เข้ามาที่ภพการเงินเป็นมหาจักร ก็จะหมายความว่าอาชีพการงานที่ทำนั้น จะทำให้มีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักและเสี่ยง ใช้ประสิทธิภาพเต็มกำลังนะครับแต่ก็จะประสบความสำเร็จสูง และมีเงินมีทองมหาศาล เป็นยังไง ในช่วงต้นเดือนอังคารมหาจักรในภพการเงินณวางอยู่ที่ภพอรินะครับเป็นมหาอุด ช่วงนี้ จะหมายถึงการมีภาระหน้าที่ งานใหญ่ ที่จะต้องรับผิดชอบมากเข้ามา ไม่ต้องกลัวรับลงมือทำบางคนก็เจอปัญหาอุปสรรคหนักอย่าท้อแท้ถดถอยเป็นพอนะครับ ช่วงที่อังคารจะให้ผลมากๆก็ วันที่ 14-15 เป็นต้นไป นะอันนี้คือความเด่นของอังคารนะครับแต่ขณะเดียวกันที่บอกว่า อังคารในความหมาย เป็นดาวภพพันธุเมื่อเข้ามาอยู่ในภพกดุมภะ อันนี้หมายถึงเรื่องของ รถราพาหนะ ที่จะต้องระวังกันหน่อย อังคารเล็งกับพระเสาร์เสาร์คือดาวภพอริ รถราพาหนะคุณจะมีปัญหา เรื่องอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือ ต้องแก้นะครับ เรื่องล้อยางล้อรถอะไรพวกนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษโดยเฉพาะวันที่ 9 และ 10 อังคารเล็งกับพระเสาร์ดาวอริที่อยู่ในภพมรณะ ต้องเกิดความเสียหาย ก่อนที่จะเกิดความเสียหายไปเสีย อะไหล่อุปกรณ์เปลี่ยนนะครับอันนี้ถ้าเรื่องรถ ถ้าเรื่องที่อยู่อาศัย ก็อาจจะมีเหตุทำให้ต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง วางแผนไว้จะเสียเรื่องอะไร การซ่อมบำรุง อะไรที่แตกหักผุพังสึกกร่อน ต้องแก้ต้องเปลี่ยน โดยเฉพาะส่วนที่เป็นโลหะนะครับ แล้วถ้าเป็นเรื่องของญาติ เป็นแม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมีเหตุทำให้ต้องเสียทรัพย์ในการรักษาตัว อันนี้ก็เตรียมพร้อมเรื่องเหล่านี้ไว้ นี่คืออังคารดาวพันธุเล็งกับดาวพระเสาร์ เป็นมหาจักรต้องรับผิดชอบมาก ขณะเดียวกัน ใครที่จะขายที่ขายทางมีที่มีทางขาย มีโอกาสให้ตัดแบ่งซอยขาย จะได้ อีกอย่างหนึ่ง อังคารเป็นมหาจักรในฐานะที่เป็นดาวภพสุภะ จะแสดงคุณมากในช่วงกลางเดือน วันที่ 14 สิงหาเป็นต้นไปนะครับ อังคารในฐานะเป็นดาวสุภะมาที่ภพการเงินนั่นแปลว่า ประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินเป็นอย่างมาก จากฝีมือตน จากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือคนต่างชาติ อังคารเป็นดาวภพสุภะ มาเป็นมหาจักรในภพการเงินย่อมได้ทรัพย์ได้เงินมากและวันที่จะเห็นผลมากๆที่สุดหรือคุณได้เกี่ยวข้องชัดเจนมากสุด คือวันที่อังคารนวางเป็นเกษตรในราศีเมษ วันที่ 14 เป็นต้นไปนะครับอ้าวเมื่อมีโอกาสแบบนี้ ก็ไขว่คว้าไว้ ดาวมาแล้วก็ไปนั่งเฉยๆจะไม่ได้อะไรนะครับ เพราะดาวมหาจักรคือการลงมือทำ เหนื่อยมาก มุ่งมั่นมาก กล้าหาญมาก ใช้ร่างกายจิตใจเต็มประสิทธิภาพ ผู้ใหญ่จะเมตตาความก้าวหน้าก็จะมี เป็นเงินเป็นทองเป็นยศเป็นตำแหน่ง แม้อาจจะยังไม่เห็นเงินทองในตอนนี้ แต่ช่วงปลายเดือน 30 สิงหาดาวการเงินดาวลาภะจะโคจรเข้ามาเป็นราชาโชคกุมลักษ์และเป็นมหาจักรอีกดวง คือดาวพุธเข้ามากุมลักษ์ เป็นมหาจักรร่วมกับอาทิตย์สุดยอดมาก แต่เป็นเดือนสิงหาคม เป็นเดือนกันยายนนะครับ แต่ช่วงที่อาทิตย์เล็งกับพระราหูนี้ พุธเข้ามาร่วมด้วย อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน โดยเฉพาะคนที่เข้ามาเกี่ยวพัน เพศตรงข้ามคู่ครองคนรัก หรือคนที่มีสัญญาร่วมงานกัน การร่วมหุ้นการลงทุน พยายามระงับไว้ก่อน จะเป็นการดีให้พ้นผ่านวันที่ 21 กันยายน จึงจะดี เพราะเป็นช่วงคราดในดวงชะตา ใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ และ พึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ มุ่งมั่นในความดีงาม ถ้าเป็นไปได้นะ กลางเดือน วันที่ 14 สิงหาคมเป็นต้นไป เข้าวัดถือศีลแปดปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด จะนำความโชคดีมีชัยสำเร็จความก้าวหน้ามาสู่ตน และจะเป็นการนำบุญเก่าอานิสงส์เก่าที่เคยสร้างเคยทำ มาใช้เป็นเงินเป็นทอง เป็นยศเป็นตำแหน่งเป็นความเจริญความก้าวหน้า จะประสบความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องทองเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันก็อย่าลืมสงเคราะห์บรรดา ญาติมิตรเพื่อนพี่น้องและผู้หลักผู้ใหญ่ ใครที่ตอบแทนดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คนนั้นจะประสบความสำเร็จสูง เพราะดาว อังคารคือดาวภพพันธุ แม่ญาติผู้มีคุณ แหล่งกำเนิดที่อยู่อาศัย และอังคารเป็นดาวภพสุภะ ผู้ที่มีคุณครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้า เจ้านายหรือคนที่คอยเกื้อหนุนดูแล จะให้คุณต่อดวงชะตาเป็นอย่างมากนะครับ นี่คือการโคจรของดาว สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์